สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saranya Thaemphudsa นะคะ ที่นี่ลูเลสวีเดน มาชมรถไฟกันค่ะ รถไฟ รถไฟ <laughs> รถไฟขนคอนเทนเนอร์นะคะโน่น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 วันนี้ได้มีโอกาสนะคะ เลิกเรียน เลิกเรียนแล้วได้มีโอกาส อยู่ใกล้ๆที่เรียนนะคะ ไปนู่นแล้วค่ะ อันนี้บนสะพานนะคะ บนสะพานที่เคยข้ามไปข้ามมาเนาะ ที่นี่รู้เร็วสวีเดนนะคะ วันนี้อากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ 3 โมงกว่าๆนะคะ 3 โมงเย็น 3 โมงเย็น 3 โมงเย็น อันนี้ก็จะเป็น ชานชาลา รถไฟนะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างจะในเมืองนะคะ ในเมือง ในเมือง อันนี้ทางก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ข้าม ทางข้าม <laughs> จะเดินไปเอารถนะคะ เดินไปเอารถ เอารถ ท้องฟ้าสวย ท้องฟ้าสวยงามนะคะ ท้องฟ้าสวยๆเนาะ <laughs> ลูเรือสวีเดน ลูเรือสวีเดน 3 โมงเย็นนะคะ วันนี้เลิก เร็วนิดนึงเนาะ เลิกเร็วนิดนึงนะคะ ถ่ายวิดีโอนิดนึงเนาะ นานแล้วนะคะ นานแล้วไม่ได้ทำวิดีโอ กลับกล้องไม่ได้นะคะ หิมะยังอยู่นะคะ หิมะยังอยู่เยอะๆอยู่เลย ท้องฟ้าสวยงามนะคะ ท้องฟ้าสวยๆ หลายคนเขาก็ปั่นจักรยานแล้วนะคะ สรัญญาไม่มีจักรยานปั่น อันนี้สถานีรถไฟนะคะ ที่รอรถไฟนะคะ หิมะก็จะดำๆประมาณนี้นะคะ <laughs> ขึ้นเหนือลงใต้ อันนี้ก็จะเป็นตึกรามบ้านช่อง ในเมืองนะคะ ในเมือง ในเมือง เมืองลูเลียก็จะประมาณ จะเดินไปเอารถกันถือโอกาสถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่นานเนาะ สถานีรถไฟ หนาวๆนะคะ วันนี้เดินหลายรอบเลย วันนี้เดินหลายรอบเลย
Det var det jag tänkte.
วันนี้เดินหลายรอบ วันนี้เดินหลายรอบ รถไฟ รถไฟ เห็นไหมคะ รถไฟ ขอเท่านี้นะคะ เนาะ นู่นจะเป็นในเมืองแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Thank you, thank you. ขอบคุณค่ะ